ตอนนี้พาทุกคนมาดูบ่อเลี้ยงไข่ผำที่ผมเลี้ยงอยู่ที่ใต้ชายคาบ้านนะครับ ผมมีอยู่สี่กะละมังให้ทุกคนได้ดูนะครับกะละมังแรกเนี่ยก็จะเป็นกะละมังไซส์ใหญ่นะครับ หน้ากว้างเนี่ยน่าจะประมาณ ห้าสิบ เซน ส่วนความลึกก็ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ ส่วนแบบที่สองก็จะเป็นกะละมังไซส์ประมาณสัก สี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ทั้งสองขนาดนี้สามารถเลี้ยงไข่ผำได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะครับ น้ำลึกมันจะทำให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไป ไข่ผำของเราสามารถเติบโตได้ดีมากๆนะครับ ซึ่ง ปัจจัยที่ทำให้ไข่ผำของเราเติบโตได้ดีนะครับ ก็หลักๆจะมีอยู่ สาม ปัจจัยนะครับ ปัจจัยเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของอุณหภูมิของน้ำนะครับ ปัจจัยเรื่องที่สองก็คือความเข้มของแสง ซึ่งมันจะต้องไม่เข้มมากจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นน้ำในกะละมังก็จะ ร้อน
ส่วนปัจจัยที่สามก็คือแร่ธาตุที่จะให้ไข่ผำนั้นเติบโตครับ ถ้าอยู่ในบ่อดินก็จะอาศัยแร่ธาตุจากดินในธรรมชาติ แต่ถ้าเลี้ยงในกะละมังแบบนี้จะต้องใส่แร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ สูตรไหนก็ได้ สิบห้า เสมอก็ได้ หรือว่า สิบหก เสมอก็ได้ หรือไม่จะใช้ปุ๋ย เอ บี ที่ใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกก็ได้ หรือจะใช้เป็นน้ำหมักปลาก็ได้ เพราะว่ามีแร่ธาตุไนโตรเจนสูง
สำหรับใครที่อยากจะทดลองเลี้ยงไข่ผำนะครับ ผมก็แนะนำให้เลี้ยงในกระมังนะครับ เพราะว่ามันจะจัดการได้ง่ายแล้วเราก็สามารถศึกษาเรียนรู้ไปกับมันได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงไข่ผำก็คอมเมนต์มาบอกผมใต้คลิป หรือใครอยากได้แม่พันธุ์ไข่ผำก็เดี๋ยวปักตะกร้าให้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครับ